ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยนะครับผมโอเค ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็เป็น อี พี ที่สองนะครับที่พี่จะมาสรุปนะครับสำหรับนักเตะบอลทองที่มีโอกาสสูงเลยนะครับที่จะขึ้นบอลดำใน อี พี นี้มีใครกันบ้างก็มาดูกันเลยแล้วกันนะครับผมก็คัดมาสิบคนนะครับ อี พี นี้อาจจะยังไม่เป็น อี พี ที่ทุกคนรอคอยนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยเป็นนักเตะที่ดาวรุ่งและก็ฟอร์มแรงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู อี พี นี้ก่อนนะว่ามีใครกันบ้างเอ่ยนะครับสำหรับ นักเตะสิบคนที่จะ ขึ้นเป็นบอลดำนั่นเองนะครับมาเริ่มกันที่คนแรกครับคนแรกก็จะเป็น ทาดิตนี่ครับผมอ่าทาดิตก็เป็นนักเตะบอลทองนะผมค่า overall อยู่ที่แปดสิบสี่นะครับก็เป็นบอลทองที่เรียกว่า เขาก็ฟอร์มดีอยู่นะนะครับก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับโอกาสที่จะขึ้นเนี่ยก็ค่อนข้างมีสูงเลยนะครับเป็นนักเตะของอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมนั่นเองนะครับค่าพลังโดยรวมของเขาเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของ การเลี้ยงบอลนะครับผมแล้วก็ การบุกนะครับสำหรับทาดิตนะครับตัวนี้ก็เห็นหลายคนเนี่ยใช้อยู่นะครับแต่พี่ไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่าก็เป็นนักเตะตัวเลยที่คิดว่าน่าจะใช้ดีนะครับผมก็เปอร์เซ็นต์การขึ้นเป็นบอลดำผมก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันนะครับสำหรับทาดิตก็ปีที่แล้วเนี่ยเขาอยู่ที่แปดสิบสามนะครับถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับสำหรับทาดิตเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่คนที่สองครับเป็นใครคนนี้อาจจะไม่ร้อนแรงสักเท่าไหร่นะครับคนที่สองก็จะเป็นเบเยเดอร์เบนเยเดนั่นเองนะครับจาก เอ เอส โมราโกนะครับผมอ่าเขาคนนี้เนี่ยเคยโด่งดังมากๆเลยตอนที่อยู่เซบีย่านะครับในฤดูกาล สองพันสิบเก้า แต่ว่าก็ยังไม่เป็นบอลดำนะครับผมเคยเป็นฟีเจอร์บอลดำบ้างแหละแต่ว่าก็ยังถูกเป็นตัว best player เนี่ยเป็นบอลทองอยู่นะครับสำหรับเบนเยเดอร์ตัวนี้ก็มีค่า overall อยู่ที่แปดสิบสี่นะครับอัพเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นบอลดำเลยอยู่ที่แปดสิบห้านะครับผมอ่า ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับสำหรับเบนเยเดอร์เนี่ยจะขึ้นไม่ขึ้นอันนี้พี่ตีเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ที่อ่าหกสิบ สี่สิบแล้วกันนะครับโอกาสที่จะขึ้นก็มีประมาณสี่สิบแล้วกันนะครับสำหรับเบนเยเดอร์เพราะว่ามองจากอะไรครับอ่า อายุนะครับแล้วก็ฟอร์มอาจจะไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเบนเยเดอร์เบนเยเดอร์โอเคครับไปต่อกันที่คนที่สามกันดูซิเป็นใครมาครับ คนที่สามก็จะเป็นนิโคลัสเปเป้นะครับเปเป้เนี่ยเป็นนักเตะอาร์เซนอลนะครับย้ายมาจากอานิสนะครับอ่านิสหรือริวริวนะครับผมอ่า จากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผมก็มาอยู่กับอาร์เซนอลนะครับโชว์ฟอร์มเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับอ่านิโคลัสเปเป้ เขาเป็นนักเตะที่มีความเร็วนะครับโอกาสที่เขาจะขึ้นเนี่ยก็จะประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ละกันนะครับผมโอกาสที่จะเป็นบอลดำก็มีแต่ว่าถ้าโชว์ฟอร์มได้ดีกว่านี้เนี่ยคือเป็นแน่ๆนะครับสำหรับนิโคลัสเปเป้น้องๆคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับสำหรับนักเตะสิบคนที่คิดว่าจะขึ้นบอลดำนะครับใน อี พี นี้อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่สี่ละกันนะครับคนที่สี่เนี่ยผมก็จะเป็นคนนี้เลยนะครับจากนาโปลีของเรานั่นเองนะครับผมก็มีชื่อว่าโรซาโนนะครับสำหรับโรซาโนก็เป็นนักเตะบอลทองเหมือนกันนะครับค่าโอออยู่ที่แปดสิบสี่นะครับตัวนี้ก็เล่นเป็นปีกนะครับหลายคนก็คงจะเห็นอยู่นะครับในการลากเลื้อยของเขาในผมค่าพลังที่โดดเด่นก็จะเป็นเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับแล้วก็ speed ที่จัดจ้านนั่นเองสำหรับโรซาโนนะครับโอกาสที่จะเป็นบอลดำเนี่ยก็พี่ตีให้ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันนะครับสำหรับโรซาโนน้องๆคิดว่าจะขึ้นไม่ขึ้นก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะจ๊ะอ่ะมาต่อกันที่คนต่อไปเนี่ยของคนต่อไปก็จะเป็นคนที่ห้านะครับคนที่ห้าก็จะเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันนั่นเองนะครับจากหงแดงริเวอร์พูลนั่นเองนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยคือกล้าการันตีเลยว่าเก้าสิบ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเป็นบอลดำแน่ๆครับคือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรกัปตันทีมคนนี้เนี่ยเล่นได้ดีนะครับฉายาอาแปะก็จริงแต่ก็แปะมีประโยชน์นะครับสำหรับอาจารย์จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับผมก็น่าจะขึ้นได้แล้วนะครับตั้งแต่ฤดูกาลนี้เลย สองพันยี่สิบ เนี่ยน่าจะขึ้นได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ขึ้นในฤดูกาลนี้ก็น่าจะขึ้นใน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนั่นเองโอเคตัวนี้ก็ค่อนข้างโดดเด่นนะครับผมในการโชว์ฟอร์มในฤดูกาลนี้และก็ไวนาดุมนั่นเองนะครับผมโอเคครับอ่ะไปต่อกันที่คนที่หกนะครับผมคนที่หกก็จะเป็นราบิโอนะครับจากยูเวนตุสนะครับราบิโอเนี่ยถูกอัพค่าพลังจาก สองพันสิบเก้า มานะครับผมก็เป็นอยู่ที่ แปดสิบสี่นะครับจาก แปดสิบสาม มาที่ แปดสิบสี่ ฤดูกาลหน้าไม่แน่นะครับผมอ่ะสองพันยี่สิบเอ็ด เขาอาจจะกลายเป็นบอลดำก็ได้นะครับเพราะว่าราบิโอก็ค่อนข้างลงสนามต่อเนื่องอยู่ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เล่นดีนะครับตัวนี้เล่นดีไม่ว่าจะเป็นตัวธรรมดาแล้วก็ตัวฟีเจอร์ก็ตามนะครับเขาค่อนข้างไปกับบอลได้ดีนะครับสำหรับราบิโอก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับจะขึ้นไม่ขึ้นตัวนี้ตีเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ที่ สี่สิบ หกสิบ แล้วกันนะครับสำหรับราบิโอนั่นเองนะครับโอกาสที่จะเป็นก็มีเหมือนกันนะครับอ่ะมาต่อกันที่คนที่เจ็ดนะครับผมคนที่เจ็ดแล้วกันคนที่เจ็ดก็จะเป็นคนนี้นะครับอ่า โทมัสปาเตนั่นเองแอตเลติโกมาดริดส่งเข้าประกวดครับตัวนี้ก็ถูกอัพมาตั้งแต่ สองพันสิบเก้า แล้วนะครับผม แปดสิบสี่ สองพันยี่สิบ ผมก็ถูกอัพเป็น แปดสิบสี่ แล้วก็มีโอกาสสูงนะครับที่โทมัสปาเตเนี่ยจะถูกอัพเป็นบอลดำแน่ๆนะครับใน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับโทมัสปาเตตัวนี้เป็นกองกลางตัวรับเนี่ยผมหลายทีมสนใจมากๆนะครับสำหรับปาเตเอาไปเล่นเนี่ยคุณจะถูกใจมากๆนะครับคือเขาตั้งรับได้ดีนะครับผมแล้วก็ การเข้าสกัดเนี่ยโคตรดีนะครับนึกว่าเป็นกองหลังนั่นเองนะครับสำหรับกองกลางรับตัวนี้ใครที่ไม่มีกองกลางรับบอลทองเนี่ยก็เอาปาเตไปใช้ดูครับแล้วคุณจะประทับใจคือพี่เนี่ยใช้แทบทุกแมตช์เลยนะครับที่เล่น full team บอลทองนะครับผมโอเคเนาะโทมัสปาเตเนี่ยก็ประมาณเก้าสิบนะครับผมเหมือนกันกับจอร์แดนเฮเนสันเลยนะครับผมที่จะเป็นบอลดำนั่นเองครับทุกคนอ่ะมาต่อกันที่คนต่อไปครับคนต่อไปเป็นคนที่แปดครับคนที่แปดก็จะเป็นคนนี้เลยครับเบนจามินปาวานะครับปาวาเนี่ยก็ถูกอัพมาจาก สองพันสิบเก้า นะครับจาก แปดสิบเอ็ด กระโดดขึ้นมาอยู่ที่ แปดสิบสี่ เลยนะครับแล้วก็อ่า สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขามีโอกาสที่จะอัพขึ้นมาเป็น แปดสิบห้า ได้เลยนะครับโชว์ฟอร์มก็ค่อนข้างโอเคนะผมไม่ได้คิดริ้วคิเหร่นะครับผลงานก็ไม่ได้ตกหรือว่าไม่ได้ดิ่งอะไรนะครับสำหรับเบนจามินปาวานั่นเองนะครับตอนนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันบาเยิร์นจะถูกอัปเดตขึ้นมาเป็นบอลดำอีกหรือเปล่านะครับสำหรับนักเตะตัวนี้ก็เป็นบอลทองอยู่ในตอนนี้นะผมแต่ว่าค่าพลังของเขาก็ค่อนข้างดีนะผมในเรื่องการเข้าสกัดก็ตามการ speed ก็ตามบอลสั้นบอลยาวคือดีหมดครับตัวนี้โอเคเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปจบกันที่ไปต่อสิไปต่อกันที่ตัวที่เก้านะผมตัวที่เก้าก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับตัวที่เก้าก็จะเป็นตาเกฟิโก้นะผมตาเกฟิโก้เนี่ยก็เป็นนักเตะจากอาแจกส่งเข้าประกวดอีกแล้วนะครับสำหรับอาแจกอัมสเตอร์ดัมเนี่ยผมนักเตะตัวนี้ก็เป็น feature หลายตัวแล้วเนี่ยผมก็ยอมรับเลยว่าเป็นนักเตะอีกตัวเลยที่มีความเร็วที่ speed จัดจ้านนั่นเองนะครับจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับเนี่ย speed ของเขาอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ speed ต้น แปดสิบห้านะครับในเรื่องของบอลสั้นบอลยาวก็อาจจะไม่ได้เด่นสักเท่าไหร่นะผมเน้นตั้งรับนะครับผมและก็ลูกกลางอากาศการกระโดดนะครับสำหรับอาทาเกฟิโก้นะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับผมโอกาสที่จะเป็นก็ประมาณ สามสิบ เจ็ดสิบ แล้วกันนะครับสำหรับทาเกฟิโก้นะครับก็คิดว่าโอกาสที่จะเป็นก็มีนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะไม่เป็นก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปจบกันที่คนสุดท้ายครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอ่ะมาดูกันที่คนสุดท้ายครับคนสุดท้ายก็จะเป็นกินเตอร์นะครับแกมมานีนักเตะคนนี้เป็นนักเตะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ก็ถูกอัพค่าพลังมาจาก สองพันสิบเก้าผม แปดสิบสาม ขึ้นมา แปดสิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบ เนี่ยอาจจะ แปดสิบห้า ก็ได้นะครับก็โชว์ผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ได้ดิ่งหรือว่าตกนะครับสำหรับกินเตอร์อันนี้ก็คิดว่าน่าจะขึ้นอยู่นะครับผมก็ประมาณอ่ายี่สิบ แปดสิบ แล้วกันในผมโอกาสที่จะเป็นเนี่ยก็ ยี่สิบนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยเห็นผลงานที่โดดเด่นสักเท่าไหร่แต่ว่าอายุนะครับสามารถพัฒนาต่อไปได้นะครับสำหรับกินเตอร์อายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเองนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวพี่สรุปเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีใครกันบ้างที่คิดว่าจะขึ้นนะครับผมแน่ๆเลยก็จะมีจอร์แดนเฮเนสันนะครับผมคนแรกนะครับคนที่สองก็จะเป็นโทมัสปาเตนะครับคนที่สามจะเป็นคนนี้นะครับผมเบนจามินปาวานะครับผมก็ค่อนข้างที่จะขึ้นแน่ๆนะครับแล้วก็คนต่อมาก็จะเป็น คนนี้เนวตาเกียวฟิโก้ก็น่าจะขึ้นนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายขอให้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับนิโคลัสเปเป้น้องๆคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะผมคิดว่าใครที่น่าจะขึ้นหรือว่าใครที่น่าจะลงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวพี่ไปอ่านดูนะครับจะได้เอามาบวกรวมกันว่าตัวไหนจะขึ้นไม่ขึ้นเราควรจะเก็บตัวไหนไว้อะไรแบบนี้เนาะนะครับก็แชร์กันแล้วกันนะครับน้องๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาน้องๆ เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดรูปไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคิว Channel ด้วยแล้วกันนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับแล้วเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย